มีหลายคอมเมนต์เลยนะครับว่าอยากให้ผมลองตัดหญ้าสูงให้ดูหน่อย หรือคอมเมนต์ที่ว่าตัดหญ้าสูงๆได้ไหม คลิปนี้หญ้าประมาณเอวจนท่วมหัวครับ เป็นหญ้าหลังบ้านผมเอง ต้องบอกเลยนะครับว่ามันใช้งานได้อย่างดีเลย และเครื่องตัดหญ้าตัวนี้แรงเทียบเท่าเครื่องน้ำมันเลยครับ ที่สำคัญน้ำหนักจะเบามาก หญ้าจุดนี้ปกติผมตัดประจำครับ แต่เนื่องด้วยช่วงนี้ผมติดงานข้างนอก เลยไม่ได้มาตัดหญ้าเลยสูงท่วมหัวแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าต้นไม้เล็ก ๆ ก็สามารถที่จะตัดได้ครับ เพียงเราเลือกใบตัดให้ถูกต้องเหมาะสมกับหน้างาน ตัวนี้เป็นระบบ สี่สิบ โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ต้องใช้ สอง ลูก ในเซ็ตเขาจะมีแบตเตอรี่ขนาด ห้า แอมป์ สอง ลูกมาให้เรา และแท่นชาร์จแบตเตอรี่เป็นแท่นชาร์จแบบคู่ เครื่องจะปรับความแรงได้ สอง ระดับ มีระดับที่ หนึ่ง และระดับที่ สอง ก็คือแรงและเบานั่นเอง ถ้าใช้ระดับเบา การใช้งานอยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงได้ครับ ถ้าระดับแรงก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที โดยปกติแล้วที่บ้านผมหญ้าจะไม่สูงขนาดนี้ ผมใช้แค่รอบเบาครับ ก็ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ตัดหญ้าไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงครับ ถ้าใครต้องการที่จะตัดมากกว่านี้เราต้องซื้อแบตเตอรี่เพิ่ม และรุ่นนี้เขารองรับแบตเตอรี่ขนาด สิบ แอมป์ครับของโอซุกะ หรือใครที่มีเครื่องมือช่างไร้สายของโอซุกะหลายตัวอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะเอาแบตเตอรี่ของเขามาใส่กับเครื่องตัดหญ้าได้เลย สอง ก้อนสำหรับผมแล้วใช้งานจริงครับ บ้านผมเป็นเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ทุกตัว และตัวนี้คือโอซุกะรุ่น โอ ซี บี ซี ห้าหนึ่งสอง พี สอง สี่สิบ โวลต์ครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่สักตัวที่ใช้งานจริง แนะนำตัวนี้อีกตัวเลยครับ ส่วนราคาของเขาทั้งเซ็ตเลยแบตเตอรี่ ห้า แอมป์ สอง ก้อนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทแล้วแต่ช่วงด้วย ใครที่สนใจก็สามารถตามที่ตะกร้าได้เลยครับ